โอ้ฟองน้ำปุดปุดปุดฟองน้ำฟองน้ำฟองน้ำยิดขี้โอ้นี่มันฟองน้ำอะไรเนี่ยโอ้สวยจังเลย เอ๊ มันต้องเป็นฟองน้ำ ของพระเทพเจ้าแน่ๆเลย เทพเจ้าเหรอ เผาแม่งเลย ไปละอีอี โอเคนะวันนี้ก็มาอยู่รายการ มิสเตอร์โมโมโดนะโอเคนะวันนี้ก็จะมาสอนการทำฟองน้ำอย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมว่าจะเป็นแบบฟองน้ำสวยมากมากเลยนะฮะ
No.
อ่าเคล็ดลับการทำนะฮะคือข้างหลังเนี่ยมันจะมีพิกซอมบี้อยู่นะฮะ อ่า จะมาสอนวิธีการทำเลยนะนี่ครับ นี่ฮะโอเคเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำเลยนะ อันดับแรกที่คุณที่คุณต้องเตรียมนะคือบล็อกอะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณนะแต่ผมจะเอาเป็นบล็อก iron นะฮะเพราะมันสวยดีหรือบล็อก diamond ก็ได้นะแล้วแต่คุณนะ อ่าให้คุณเนี่ยครับตั้งทำอย่างนี้ทำตามผมนะฮะ นี่ วางเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ โอเควางวางไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะสูงทำต้องทำให้สูงๆนะฮะอันนี้ นี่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  อ่ะวางไปนะฮะ โอเค โอเคนะแล้วก็คุณโอเค วะแล้วก็คุณก็วางซอมบี้นะฮะหรือว่าตัวอะไรก็ได้นะถ้าคุณวางไปหลายๆตัวเลยนะฮะ โอ้โอ้โอ้ ถ้าถ้าคุณอยากให้ฟองมันน้ำมันแดงมากเท่าไหร่คุณก็วางเยอะๆนะฮะ โอเควางเรื่อยๆนะฮะ โอเค โอเคนะเห็นไหมแค่นี้คุณก็จะได้ฟองน้ำเลยฮะแล้วก็ที่เหลือคุณก็แค่ตกแต่งนะฮะทำยังไงก็ได้นะฮะ ตกแต่งให้สวยงามนะฮะโอ เคแค่นี้แหละฮะการการทำฟองน้ำนะฮะ